วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์เบนซ์พระรามสามครับ ผมมาซื้อรถ Benz เข้าใหม่ หนึ่ง คัน คันนี้เลขไมล์เพียง ห้าหมื่น เจ้าของมือเดียว ออกป้ายแดงซื้อสดด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้ก็ประกันแบตเตอรี่เนาะ สิบ ปี ไม่จำกัดระยะทาง ประกันชั้นหนึ่งยังมีอยู่ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะรับเจ้า อี สามร้อย อี รถปี สองพันสิบเก้า ตัว Avantgarde กลับไปที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับ กุญแจสำรองอยู่ครบ book คู่มือ service ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ไปตามผมกลับไปที่วิสารออโต้คาร์กันครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมี Mercedes Benz เข้าใหม่หนึ่งคัน เพิ่งรับมาจากศูนย์ Mercedes เลยอย่างที่เห็นกันไปนะครับ คันนี้ราคาหายไปครึ่งเลยนะครับ ก็คือออกห้างป้ายแดง สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เป็นมือสองอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ รถบุคคล เจ้าของเดิมซื้อสดป้ายแดงมาเลยชื่อเดียวนะครับ และอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจสำรอง book คู่มือนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งฟิล์มที่ติดมาเนี่ยยังมีประกันอยู่ฟิล์มของ สาม เอ็ม นะครับ ยังเหลือประกันอีก สอง ปีด้วยนะฮะ แล้วก็สภาพรถอย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็คือเจ้าของเดิมดูแลมาได้ดีจริงๆ และที่แจ๋วกว่าก็คือคันนี้วิ่งด้วยไฟฟ้าได้ไกล ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ก็เท่ากับว่าถ้าใช้ในเมืองอะไรเงี้ยแทบไม่ต้องเติมน้ำมันเลย แต่ถ้าต้องเติมน้ำมันนะครับ จะใช้น้ำมันเป็นหลักกะว่าจะไม่เสียบชาร์จอะไรเลยนะครับ อัตราบริโภคน้ำมันนะครับ ทางศูนย์ Mercedes-Benz บอกว่าประหยัดถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตร แต่ในความเป็นจริงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรครับ ก็ถือว่าประหยัดมากๆเช่นกัน เดี๋ยวผมพามาชมดีกว่าว่ารายละเอียดของรถคันนี้มีอะไรสภาพเป็นอย่างไรบ้าง ตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอทคอม
มาเริ่มต้นชมรถคันนี้กันครับ ก่อนอื่นเลยก็จะให้ดูสภาพสีก่อน คือสภาพสีเนี่ยใช้คำว่าแทบไม่มีตำหนิเลยนะ นะอาจจะมีเล็กน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ตำหนิหลักๆอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งนู้น คือไม่มีเบียดเฉียดชนเนาะ ตำหนิหลักๆจะอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งผมก็สังเกตแหละตอนไปเจอเจ้าของรถมานะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะมีแล้วก็มีจริงๆก็คือในนี้ คือเจ้าของเดิมเขาชอบใส่แหวนเนาะ มันก็เลยมาขูดบริเวณนี้เวลาเปิดประตูนะครับ ใครใส่เครื่องประดับก็ระวังนะ สามารถติดฟิล์ม wrap เพื่อป้องกันได้นะครับ รอยหลักๆจะมีแค่ตรงนี้นะ แต่ว่าคันนี้ยังมีประกันอยู่เนาะ ก็เราสามารถเคลมสีได้อะไรได้นะ แต่เนี่ยคือสภาพเดิมๆของตัวรถนะ ประวัติของตัวรถนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ ก็ service อยู่ที่ศูนย์นะครับ เจ้าของทำไมถึงขายคันนี้นี่คือคำถามนะครับ ก็วันนั้นที่ขายคันนี้ให้ผมปุ๊บ เจ้าของเดินไปออกวีโต้เลยนะครับ อ่า ก็ชัดเจนเนาะ เขามีคนขับรถนะครับ ก็อยากนั่งสบายๆแล้วล่ะ และนี่คือรายละเอียดคันนี้ต่อนะครับ กุญแจนะครับ สองดอกครบนะครับ สายชาร์จมีนะครับ อยู่หลังรถนะครับ อ่ะ ประกันชั้นหนึ่งยังมีนะครับ อ่า แล้วก็ อ่า นี่เล่มนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ อ่า นี่นะครับ ขออนุญาตปิดชื่อเจ้าของเดิมนะครับ นี่นะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็หน้าถัดไปนะ ไม่มีนะ ก็คือเป็นรถมือเดียวจริงๆนะครับ ครอบครองแต่เพียงผู้เดียวนะครับ เอ่ รายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็ book นะครับ book service คู่มือทุกอย่างอยู่ครบเนาะแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้เขาเก็บไว้ดีมากๆเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวให้ดูอันแรกก่อน อันแรกก็คือเรื่องของประกันของตัวฟิล์มนะครับขออนุญาตปิดชื่อนะครับนี่นะครับ ประกันของตัวฟิล์มนะครับถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ แล้วก็ผมโทรไปเช็คให้แล้วก็คือสามารถนำรถไปเคลมเรื่องฟิล์มได้เนาะแต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นอัปเกรดเป็นตัวใหม่ก็คือไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับ และนี้ก็คือเอกสารนะครับสำหรับเอ่อตอนที่เราไปซื้อรถป้ายแดงเขาจะแปะอยู่ที่กระจกเนาะ นี่นะเขาจะแปะตามกระจกนะ คุณคุณไหมนั่นแหละครับเขาบอกอยู่ครับว่าคันนี้ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับนี่นะ ยูโรโฟร์ ยูโรไฟว์ ยูโรซิกนะครับครบถ้วนนะครับอืม ก็ถ้าพูดกันตามตรงเนาะ เอ่อในความเป็นจริงอะคือก็ผมก็ดูในตัวรถแหละ ถ้าเราไม่ใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ แล้วก็ใช้แต่ตัวรถนะ แบบไม่ใช่คนชอบเสียบชาร์จอะคันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรต่อลิตรนะ ก็ยังถือว่าประหยัดมากๆอยู่ดีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเอกสารต่างๆ ไปวางไว้ข้างๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดฝากระโปรงนะครับคุณผู้ชม โอเคนะครับ ถัดมานะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าให้ชมนะตากล้องพาชมไฟหน้าหน่อยเนาะ เป็นไงบ้าง สวยไหม สวยเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูโครงสร้างของรถยนต์นะครับ เริ่มจากการเปิดฝากระโปรงก่อนเลยแล้วกันนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองพัน ซีซี นะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังแรงม้าสูงถึง สามร้อยยี่สิบ แรงม้าพร้อมแรงบิด เจ็ดร้อย นิวตันเมตรนะครับโหแรงบิดมหาศาลมากเลยนะครับคุณผู้ชม มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด สิบสามจุดห้า กิโลวัตต์ per hour นะครับ วิ่งด้วยไฟฟ้านะครับ ได้ไกล ห้าสิบ กิโลเมตร แล้วก็ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่า ได้เร็วและก็ได้ไกลมากๆด้วยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของโครงสร้างนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีแกะขันไขเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีร่องรอยประแจเลยนะ แผงข้างครับ ตัวหนังสือ Mercedes คมๆน็อตแผงข้างไม่มีแกะขันไขนะครับ คานนะครับรูไม่มีบิดเบี้ยว และเลเบลมอกยังอยู่ครบ แต้มสีต่างๆ ตรงเป๊ะนะครับ ในส่วนของแผงข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ดูเลยนะครับน็อตไม่มีแกะขันไขนะครับ อ่าน็อตฝากระโปรงอีกฝั่งไม่มีแกะขันไขนะครับ และดู Mercedes-Benz สำคัญมากนะครับ ก็คือด้านหน้าของฝากระโปรงนะครับ ดูเลข serial นะครับ บริเวณนี้เห็นไหม ก็ match กันศูนย์กับศูนย์ให้มันตรงกันเนาะศูนย์กับศูนย์ให้มันตรงกันเนาะเจ็ดกับเจ็ดเห็นไหมครับ Mercedes-Benz แล้วพวกตัวหนังสือเล็กๆนะครับ รายละเอียดต้องสูงมากนะ เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตเรื่องพวกนี้ ถ้าตัวหนังสือเบี้ยว คงไม่ได้ทำที่โรงงานเบนซ์หรือถ้าเคยผ่านการชนกันซ่อมการอะไรมานะครับพ่นสีทับตัวหนังสืออาจจะหายนะครับ ก็หมั่นสังเกตไว้ให้ดีนะครับ ถัดมาดูกันต่อที่ตัวล้อนะครับล้อจะเป็นล้ออลลอยสภาพล้อคือไม่ได้เบียดนะคือเขาขับได้ถนอมมากๆนะครับเจ้าของรถดูแลมาดีนะคุณผู้ชมดูยางเป็นยางกลางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนี่นะครับเป็นล้อขอบ สิบแปด ซีรีส์ยางเป็น สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ หนึ่งแปด นะครับนี่นะครับโลโก้ด้านข้าง อี คิว Power กระจกมองข้างเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ นี่นะครับด้ามจับประตูนะครับนี่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะก็อาจจะมีเรื่องสีบ้างเล็กน้อยนะครับ เห็นไหมครับ อ่าตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้เนาะตรงกลางจะเป็นนี่นะครับตรงเสานี่เสา บี เป็นดำ black high gloss นะครับแล้วก็ล้อมรอบด้วยโครเมียมนะครับสวยงามเลยนะฮะ อ่ะฝาถังน้ำมันนะครับจะอยู่ทางด้านหลังนะครับก็สามารถกดเปิดได้เลยนะครับนี่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าใครจะขโมยน้ำมันนะถ้าเราล็อกรถฝาจะเปิดไม่ได้นะครับ โอเคนะคุณผู้ชมถัดมาได้เวลาดูต่อท้ายรถตามผมมาเลยครับ ทางด้านท้ายครับ E-Class ก็ดูหรูหรานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูความหมายของคำว่า อี สามร้อย อี กันนะครับ E แรกบ่งบอกถึงคลาสของรถยนต์นะครับสามร้อยนะครับก็คือบ่งบอกว่าถึงแม้ว่ารถยนต์คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีเนาะแต่ให้พละกำลังเท่ากับรถที่มีเครื่องยนต์ สามพัน ซีซีนะครับแล้วก็ E ตัวหลังนะครับก็คือบ่งบอกว่าเขาเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับ อ่าไฟท้ายนะครับสวยงามด้วยนะครับแล้วก็ไม่เกยเข้ามาที่ฝาท้ายเนาะทางด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ให้มาพร้อมเนาะ อ่านี่ช่องชาร์จไฟอยู่บริเวณนี้นะครับ กล้องมองหลังถูกซ่อนไว้ใต้ฝาปิดตามสไตล์ของ Mercedes เนาะ ฝาท้ายนะครับเปิดขึ้นมานะครับฝาท้ายไฟฟ้า ด้านในดูสภาพพรมนะครับสภาพพรมก็คือยังสวยอยู่นะครับอันนี้คือ First Aid นะครับ ชุดปฐมพยาบาลยังอยู่นะครับแล้วก็อันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดขึ้นมานะครับ สายชาร์จนะครับนี่เดี๋ยวให้ดู อยู่ครบนะครับคุณผู้ชมนี่อยู่ในนี้นะครับมีให้พร้อมนะ ที่ลากจูงก็อยู่ใต้นี้อ่ะสามเหลี่ยมฉุกเฉินอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็นี่ฝาท้ายไฟฟ้าสามารถกดเพื่อปิดได้เลยนะครับ เรียบร้อยถัดมาเดี๋ยวผมพาไปชมภายในเจ้า อี สามร้อย อี คันนี้ครับตามมาเลยครับ สภาพเบาะแถวหลังครับคือคันนี้เป็นเบาะหนังอาร์ติโก้นะครับเบาะแถวหลังก็สภาพสวยงามแล้วก็ใช้คำว่าสมบูรณ์ก็เป็นรถใช้งานคนเดียวเป็นหลักนะครับนะข้างหลังแทบไม่มีการนั่งเลยนะครับดูสภาพได้นะครับ มีพนักวางแขนตรงกลางนะครับมีที่วางแก้วนะครับสองฝั่งนะครับมีช่องวางของเสร็จสรรพเลยนะครับแล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็จะมีช่องแอร์ด้วยนะครับ Safety Belt สามตำแหน่ง ISOFIX Lock Car Seat มีครบนะครับอ่ะแล้วก็มีม่านด้านข้างด้วยนะนี่ เห็นไหมมีม่านด้านข้างด้วยเนาะ มีม่านหลังแล้วก็ม่านข้างนะครับโอเคไปดูเบาะหน้ากันนะครับตามมาเลยนะ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับปรับเบาะแป๊บนึงนะครับคือเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับอ่าดูสภาพเบาะก่อนก็คือไม่มีฉีกขาดเนาะฟองน้ำไม่มียุบตัวนะครับสภาพรถสมบูรณ์ดีนะครับผมขออนุญาตขึ้นไปนั่งเลยแล้วกันนะครับ โอเค ภายในนะครับอ่ะเพดานคันนี้ก็สวยนะครับ ไม่มีร่องรอยการเจิมใดๆนะครับ สภาพคอนโซลสวยๆนะครับโหแอร์หนาวมาก นะครับคอนโซลสวยๆนะครับ นะสภาพเบาะสวยๆเบาะปรับไฟฟ้า memory ได้ด้วยนะครับสามตำแหน่งนะครับ และความเจ๋งคือสามารถปรับเบาะฝั่งผู้โดยสารได้ด้วยนะครับ เห็นไหม นี่เห็นไหม มันจะมีปุ่มอยู่นะ เราสามารถกดแล้วก็ปรับเบาะฝั่งผู้โดยสารใครไปกับลูกนะครับ จะเอื้อมไปปรับให้ลูกอาจจะไม่สะดวกนะครับ ก็สามารถกดตรงนี้ แล้วถ้ากดออกก็คือปรับของคนขับเองนะครับ กระจกมองหลังนะครับ เป็นแบบตัดแสงออโต้นะครับ มีปุ่ม เอส โอ เอส ให้มาด้วย มีที่เก็บแว่นให้มาพร้อมนะครับ ม่านบังแดดนะครับ มีมาให้นะครับ พร้อมไฟส่องสว่างนะครับ เป็นแสงนวลนะครับ อาถัดมานะครับ หน้าจอตรงกลางเนี่ยโหเชื่อมต่อกันยาวนะครับ ซึ่งสามารถควบคุมได้นะครับ ถ้าหน้าจอตรงนี้ก็ควบคุมด้วย touchpad ด้านขวานะครับ ที่พวงมาลัยนะครับ หน้าจอตรงนี้ก็ควบคุมได้ด้วยนี่นะครับ touchpad ทางด้านซ้ายที่พวงมาลัยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมี ambient light ซึ่งสามารถปรับได้เนาะ อยู่ในหน้าจอนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเล่นหน้าจอให้ดูแล้วกันตากล้องเข้ามาส่องหน้าจอเลย นะครับ หน้าจอก็อ่ะอันแรกก็แอร์เนาะ ถ้าอยาก sync นะครับ เพราะว่ามันเป็น dual zone นะเราก็สามารถกด sync ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับอุณหภูมิจะขึ้นพร้อม ๆ กันนะครับ อ่ะกลับออกมานะครับ ระบบไฮบริดนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม Charge Setting Energy Flow ตั้งได้หมดเลยนะครับ Dynamic Select โหมดการขับขี่นะครับอ่า Individual Config นะครับ ว่าอยากให้เป็นอย่างไรการขับขี่พวงมาลัยนะครับ ช่วงล่างนะครับ ถัดมาต่อนะครับ Assistant นะครับ ระบบช่วยเหลือนะครับอ่ะก็เลือกได้เลยนะครับ Camera Park Assist อะไรต่างๆ เลือกได้หมดเลยนะครับ มีระบบช่วยเข้าจอดด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ Light Setting นะครับ ก็อ่ะ light ตรงนี้มันมีหลาย light นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น Ambient Light นะ ซึ่งสามารถเลือกสีได้ด้วยนะครับ อยู่ที่คุณอยากได้สีอะไรนะครับ ปรับได้เลยนะฮะ ความสว่างด้านหน้าด้านหลังแยกกันหมดเลยนะครับ นี่นะครับ อยากได้ความสว่างประมาณไหนนะครับทำได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ นะอันนี้ด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ มันแยกกันทุกโซนเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งอีกโซนหนึ่งก็คือโซน display โซน display ก็คือตรงนี้เนาะ เพราะบางทีโซน display มันอยู่ใกล้กับคนขับมากที่สุดเขาก็เลยตั้งให้แบบมีการปรับได้หมดนะครับ ถ้าสังเกตดูเห็นไหมไฟมันจะแรงขึ้นชัดเจนเลยเนาะ อ่า อันนี้คือการเล่นคร่าวๆ หรือว่าการที่เราปรับโหมดขับขี่เนี่ย มันก็ยังมาขึ้นในหน้าจอด้วยนะ เห็นไหม เห็นไหมครับ อ่ะเจลเนาะ เออ อ่ะแล้วก็มีระบบช่วยเข้าจอดนี่นะครับ กดตัวนี้เลยกล้องด้านข้างตรงนี้นะครับ พอกดปุ๊บมันจะขึ้นมาที่หน้าจอนี้ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ขับไปพอมันเจอที่จอดเราก็กดเลือกจะเข้าตรงไหนเนาะ เลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ Benz เก่งมากๆนะ ผมใช้คำว่าเก่งมากๆ ระบบนี้เขาทำมาหลายปีแล้วนะ ผมก็ลอง test ทุกครั้งไม่มี ไม่มีการชนเลย ข้อหนึ่งข้อที่สองคือ มันทำได้ดีกว่าที่เราคิดไว้มาก คือเราจะเสี่ยวมาก คือบางทีแบบ เราไม่เคยให้รถขับให้นะ พอเราให้เขาขับให้ เราเสียวมากๆครับ แต่เขาทำออกมาได้ดีทุกครั้งนะครับ อ่านี่คือตำหนิฟิล์มที่ผมบอกนะครับ ที่มันลอกไปคือเจ้าของอ่ะเขาแกะตัวที่ติดโทรศัพท์ออกไปเนาะ แต่คันนี้ฟิล์มมันก็มัวแล้ว ยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เรามีประกันฟิล์มอยู่นะครับพวงมาลัยหุ้มหนัง Nappa มี paddle shift เกียร์จะอยู่ที่คอทางด้านขวานะครับ ตรงกลางรถอ่ะถัดมาเลยดูกันต่อนี่คือโหมดปรับแอร์ของเขานะ มีปุ่มอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับ ที่เขาจะปลดทุก สามสิบ นาที เพื่อป้องกันออกซิเจนไม่เพียงพอต่อคนขับเนาะแต่ผมบอกอย่างนี้ต่อให้มันไม่ได้กดนะครับ แต่ว่าคาร์บอนด้านนอกหรือกลิ่นควันไอเสียก็ไม่สามารถเข้ารถได้นะ test มาแล้ว ตรงนี้ก็เป็นคีย์ลัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Navigator นะครับนะครับนี่นะครับ Navigator ใช้งานได้จริงด้วยนะครับ นี่เราอยู่ตรงนี้นะครับ Radio Media โทรศัพท์ การตั้งค่าตัวรถนะครับ และไฟฉุกเฉินนะครับ มีช่อง Data อยู่บริเวณข้างในนี้นะครับอ่ะตรงนี้ก็ Center Commander ของเขาเริ่มจากโหมดขับขี่ Park Center ระบบช่วยเข้าจอดอ่ะการใช้แบตเตอรี่เนาะคุณสามารถเลือกได้ว่าจะใช้โหมดไหนนะครับ Hybrid Charge E-Save E-Mode นะครับทำได้หมดเลยนะครับอ่ะแล้วก็มีปุ่มม่านหลังอยู่ด้านข้างตรงนี้เนาะความเจ๋งคือเขาให้มาทั้ง Touch Pad และก็ Jog Wheel เลยนะครับ สุดยอดนะฮะเนี่ยเห็นไหมเห็นเห็นแสง ambient light ชัดไหมชัดใช่ไหมเนี่ยอย่างที่บอกนะเราสามารถเพิ่มหรือลดได้ด้วยนะครับ สามารถเพิ่มหรือลดได้ cruise control อยู่ทางด้านขวา แล้วก็คันนี้มี brake assist ก็คือสมมุติเราขับรถอยู่นะเขาจะ detect ว่ามีรถอยู่ข้างหน้าหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีกราฟิกมาขึ้นในหน้าจอเราด้วยนะว่าเออตอนนี้ตรวจจับนะครับว่าเจอรถอยู่ทางด้านหน้านะครับอ่าเพราะฉะนั้นรถจะช่วยทำการเบรกให้ด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็คือระบบที่เขาให้มานะแจ๋วสุดๆเลยนะครับคุณผู้ชม ถัดมาได้เวลาทดลองขับไปดู feeling ของเจ้า อี สามร้อย อี คันนี้กัน ตามผมมาเลยครับ มาครับเดี๋ยวไปทดลองขับกันครับผมออกถนนเลยเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเลยให้ดูกล้องมองหลังครับ พร้อมเส้นกะระยะนะครับ ทีนี้ก็เดินหน้าได้ครับ โหมดขับขี่อะไรดีครับ Comfort เนาะจริงใช้ทุกวันใช้ Comfort ก็เพียงพอนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อะไรก็ตั้งเป็นไฮบริดก็ได้นะครับ ให้รถคำนวณให้นะ แต่ถ้าใครมั่นใจว่าไม่ได้ใช้รถเกิน สี่สิบ โลนะ คือโรงงานบอก ห้าสิบ แต่ใช้จริงอ่ะได้ประมาณ สี่สิบ นะครับ อยู่กรุงเทพอ่ะ ก็เดินทางอาจจะไม่ถึงนั่นแหละ ก็ใช้ไฟฟ้าก็ได้นะครับ ก็แทบไม่ต้องเติมน้ำมันเลยนะคุณผู้ชม นะครับไป ขึ้นคอสะพานนะครับ โอ้ช่วงล่างดีนะครับ แล้วก็เรียกว่าไงดี ใช้คำว่า คือเขาก็มีความหนึบนะครับ แล้วก็ไม่มีเสียงช่วงล่างเลย ก็รถสมบูรณ์ดี แต่ที่สำคัญก็คือประกันชั้นหนึ่งก็ยังมีเนาะ เข้าไปเคลมได้เลยนะ ที่ศูนย์ Benz นะครับ จริงเดี๋ยวเราก็ต้องตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ระหว่างนี้นะครับ แต่ฟิล์มเนี่ยรำคาญใจมากเลยนะครับที่มันขาดนะ แต่ทำไงได้นะครับ ลูกค้าอยากได้ตัวแม่เหล็กติดโทรศัพท์กลับไปนะครับ ก็เลยต้องดึงพอดึงตอนแรกฟิล์มมันหลุดนะครับ แล้วเขาก็เอา ผมบอกว่าไหนๆมันหลุดแล้วพี่พี่เอามีดตัดฟิล์มออกไปเลยแล้วกันนะ จะได้เอาตัวติดโทรศัพท์ไป แต่ที่สำคัญคือมันเป็นกาวสองหน้าใช่ไหมคุณผู้ชม มันก็เอาไปใช้อีกไม่ได้แล้ว มันไม่ได้เป็นตัวดูดนะ ถ้าใครอยากย้ายรถหรือว่าอะไรเงี้ยผมแนะนำให้ซื้อเป็นตัวดูดติดกระจกนะครับ ที่เป็นแม่เหล็กนะครับ ผมก็ใช้อยู่ ใช้ดีด้วยนะครับ นะครับ บรรยากาศภายในรถแล้วกัน บรรยากาศภายในรถ จะบอกว่ามันเงียบสนิทก็โกหกเปล่าๆนะฮะ คือได้ยินเสียงนะครับ คือผมยังรู้สึกว่า มีเสียงเล็ดลอดเข้ามาเล็กน้อยนะครับ จากทางด้านที่มีรถมา เช่นทางนี้ผมได้ยินเห็นไหม มีมาจริงด้วย แต่ข้อดีก็คือการที่มันมีนะครับ รถบางรุ่นเขาไม่ได้มี blind spot monitoring หรือว่า blind spot warning นะครับ การได้ยินเสียงก็เป็นเหมือนการเตือนแหละว่า เอ้ย มีรถมานะจากด้านข้างนะครับ ช่วยระวังอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนะ แต่คันนี้เขาจะมีระบบนะครับ brake assist นะครับ ถ้าเขาเจอรถคันข้างหน้าอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะช่วยนะครับ เขาก็จะช่วยทำการเบรกให้เรานะครับ ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมไปทางไหนดีที่จะพิสูจน์ได้อะไปใกล้รถคันหน้านะ เราขับมาด้วยความเร็วแล้วกัน ตอนนี้ไม่มีรถนะครับ กราฟิกบอกเลยว่าไม่มีรถนะครับ เดี๋ยวข้างหน้ามีรถแล้วนะครับ นี่เจอรถนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะช่วยเบรกให้เราระดับหนึ่งนะครับ เอ่อ แต่มันจะเห็นผลชัดตอนนี้มากกว่า ตอนลงคอสะพานจะเห็นผลชัดกว่านะครับ เห็นไหม เจอรถนะครับ นะรู้เลยว่าเขาหน่วงเราลงอะ เนาะ เขาหน่วงเราเลยนะ เห็นไหม เพราะมันเข้าใกล้รถเนาะ เดี๋ยวเราไปลองทางตรงกันอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ช่วงล่างไม่มีเสียงนะ แล้วก็ตอนที่ผมขับเร่งอะไรอย่างเงี้ยก็เครื่องกับเกียร์ก็ยังดีอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้แบตเตอรี่รับประกัน สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางเนาะ แอร์เย็นดีนะ เออ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องปุ่มอากาศหมุนเวียนภายในรถนะ คุณผู้ชมเนี่ยมันเบรกให้ผมอีกแล้วเมื่อกี้พอผมไม่แตะคันเร่ง เราต้องแตะคันเร่งนะครับ เพื่อ cancel มัน เรื่องปุ่มอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับ อย่างที่รู้กันทุก สามสิบ นาที Mercedes-Benz จะปลดปุ่มนี้ออกนะครับ บางคนกลัว ผมจะบอกว่าถ้าคุณขับรถญี่ปุ่นมาคุณอาจจะไม่ชินนะ เพราะว่าถ้าปุ่มนี้ไม่กดเมื่อไหร่คุณจะได้กลิ่นควันเนาะ ผมจะบอกให้ว่าเนี่ย ผมขับตามรถดีเซลอยู่สามคัน ผมไม่ได้กลิ่นเข้ามาเลยนะ เนี่ยก็ดีเซล นั่นก็ดีเซล นู่นก็ดีเซล เดี๋ยวผมเข้าไปใกล้ดีเซลอีกนิดนึงแล้วกัน เพื่อจะเอากลิ่นเยอะๆนะครับ ไม่มีกลิ่นนะ ตัวกรองเขาดีมากนะครับ แล้วก็เหตุผลที่เขาต้องปลดก็เป็นเรื่องของเออเขากลัวเอ่อคนขับนะครับ ออกซิเจนไม่เพียงพอเนาะ เออ มา เดี๋ยวเราลองรถทางตรงกันอีกหน่อยนะครับ แต่จริงๆ คันนี้ขับดี ผมลองตั้งแต่วันที่ไปเอามาแล้ว คือผมเอาไปเอาเองเลยนะครับ เจอเจ้าของเก่าด้วยเป็นดีไซเนอร์ interior designer ชื่อดังระดับโลกที่เป็นคนไทยด้วยนะ สุดยอดนะครับ คนไทยเก่ง เดี๋ยวลองเร่งสั้นๆแล้วกันเนาะว่าพ้นหรือเปล่า คือเรามีพละกำลังที่แบบ เพียงพอต่อการใช้งานแล้วกันนะครับ สามร้อยยี่สิบ ม้านะครับ เห็นไหมพอเจอรถเขาจะเบรกให้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเขาเบรกให้นะ ผมตบไฟเลยแล้วก็หักหลบให้ไม่มีรถเนี่ยตอนลงสะพานแบบไม่มีรถความเร็วจะแบบชัดเจนไม่มีการหน่วงนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนเนาะ เป็นไงบ้างครับกับเจ้า Mercedes-Benz คันนี้ก็ได้ความหรูหราในราคาที่ประหยัดที่สำคัญคือประวัติดีทุกอย่างเนี่ยใช้คำว่าเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆ ถ้าใครสนใจทดลองขับเจ้า Mercedes-Benz คันนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับ และขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามชมคลิปมันจะถึงช่วงท้ายคลิปนี้ รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย หารถอะไรหรืออยากคุยกันคอมเมนต์มาได้เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนและคุณอยู่กับผมบางวิสารออโต้คาร์ครับ สวัสดีครับ